เอา วันนี้ผมจะมาแกล้งพูดแบบพวกภาษาวิบงวิบัติอะไรเนี่ยนะที่แบบซูลิงสลิงแตกอะไร อย่ามาซูลิงเดี๋ยวสลิงแตก ยูโช ให้ให้ให้ตะละเลวตะละละปรึมปรึมปะตะปิม
มึงพูดอะไรของเองวะ
อะไรของเองเนี่ย ภาษาอะไร
อย่าซูลิงเดี๋ยวสลิงแตก
หืมสลิงแตก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมคนเดียวอีกแล้ว เอ้ยอีกแล้วเหรอวะไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ผมจะมาแกล้งแม่กับป๊านะครับ แบบ double เลย วันนี้ผมจะมาแกล้งพวกแบบพวกภาษาวิบงวิบัติอะไรเนี่ยนะที่แบบซูลิงสลิงแตกอะไรอะไรนั่นแหละครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปเลยมาดูกันว่าแม่กับป๊าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ
เอามาดินดินดุน เดินมาเนี่ยอยากสะง่องเหรอ <coughs> ปลื้มปลื้มปะตะปิม
เป็นอะไร
เลอะเทอะ
<coughs> รู้ไหมว่าถ้าตีเลงอ่ะมันจะสู้ลิงนะแล้วมันจะลิงแตก
เป็นอะไรเนี่ย
อย่ามาซีรามโซโลแค่นี้นะ รู้ไหมทำนี้มันจะ ซูลูเซแลนะแม่
อะไรเข้าสิงเอง อะไรเข้าสิง
<coughs> มันตะละเลโอตะละละ
เออ
ปรึมปรึมปะตะปิมเอามาดินดินดุน
เอาเข้าไปเอา
เด็กเจนนี้เป็นอะไรวะ
เอามาดินดินดุนเอามาดินดินดุน
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เป็นประสาทไม่ค่อยจะดี
ลาบะก็สตูนี่ละสตูนี่ต่อ
นี่แหละผลเสียของการดูโทรศัพท์
เออ
แม่นะเคี้ยวอย่างนั้นนะมันจะเป็น ซาลามซีเล ซีลิงสลุง สลุงซิง
รำคาญคนจะกินข้าว
2 hours later.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้ากะ บ้ากะ บ้ากะกูเมน
อะไร
ยูโช ให้ให้ให้
นึกว่าเป็นบ้าว่าวันวัน
ทำไมเอ็งเพ้อจังวะ
เออ
<coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้ากะ บ้ากะ
เด็ก มันเสียอรรถรสในการกินข้าวเองไปโห้ยไกลๆไป
ยูโช
บ้า
ให้ให้ให้ ยูโช ให้ให้ให้
อย่างคนญี่ปุ่นไงวะ
อิกิมาเซ โอ้ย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  บ้าแก บ้าแก
ห้างมันบี
ปล่อยมันดูมันทำได้ขนาดไหน
เอา
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
อย่ามาสู้ลิงเดี๋ยวสลิงแตก <laughs> อามาดินดินดุนอามาดินดินดุน ปื้มปื้มปะตะปิม อามาดินดินดุน
อะไรของเองวะ
ละละบะกะสตูนี่ละสตูนี่ตา ยูโช ให้ให้ให้ ยูโช ให้ให้ให้ตะละเลวตะละละปรึมปรึมปะตะปิม
มึงพูดอะไรของเองวะ
เอามาดินดินดุนเอามาดินดินดุน
โอ้ยเข้าแล้ววะ
อย่าสู้ลิงเดี๋ยวสลิงแตก ปรึมปรึมปะตะปิม
อะไรของเองเนี่ย ภาษาอะไร
อย่าสู้ลิงเดี๋ยวสลิงแตก
หืมโซลิงแตกโซลิงแตก
มาซีเลงนะ เดี๋ยวสงอง
งอง
อามาดินดินดุน อามาดินดินดุนปึ้มปึ้มปะตะปิม
ถอยจะล้างจาน
ปึ้มปึ้มปะตะปิม แม่รู้ไหมแม่ซีเลงนะเนี่ยเดี๋ยวแม่จะสงองนะถ้าเบซูลิงอ่ะ มันจะสลิงแตก
โอ้ยไปไกลๆเว้ย
ระวังไว้แม่เดี๋ยวรู้ซูลิงสลิงแตกเซ็งเลงทรงลงลาบเลือดตกลก <coughs> อันตัวข้าหลงไหลในหัวส้วมและยังรวมซิกม่านกคุมหลีตกดึกชมส้วมยามราตรี ได้สุขีเมื่อดูโถสุขภัณฑ์ มอกดังโอ้ยโอ้ยโอ้ยให้ให้ให้ลาบะกสตูนีโจชนำเดจะมารบแค่นิบเบิกสกนึกไม่ อามันดินดุน
อืมมันเป็นอะไรอะบดินดินดุน
โจ ชนำเดจะมารบแค่นิบเบิกสกนึกไม่
อย่าร้องนะเพลงเนี้ยเดี๋ยวเทระเทศออกจากบ้านเลย
โจชนำเด
ไปร้องไกลๆเดี๋ยวฟาดปาก
โจชนำเดจะมารบแค่นิบเบิกสกนึกไม่
มาตรงมารงมาเริงมาเริงอะไรเนี่ยไป
อย่าสู้ลิงเดี๋ยวสลิงแตก
เออ
เดี๋ยวจะสะง่อง เดี๋ยวจะสะง่อง
อ่ะ
อย่ามาซกเล็กซกเล็ก
อะไรสลิงแตกไหม
เดี๋ยวสู้ลุงเสลง
อ่ะสลิงแตกไหม
เดี๋ยวมันสะลั่ง
เออสลิงแตกสลิงแตก
สะง่างเลย โจชัมเดย์
นี่เป็นอะไรเนี่ยไปไกลๆรำคาญมากเลย
เดี๋ยวได้สะง่องเดี๋ยวสะง่องเดี๋ยวเดินเดินมามันต้องจิกโกจิกโกสะง่องสะง่อง
โอ้สง่อง เหนื่อยมากเลยวันๆจะต้องเจอคำพูดแบบว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้
อ้าวไม่เคยฟังเหรอโจชัมเดย์
ภาษาเอเลี่ยนภาษาต่างดาวอะไรก็ไม่รู้
โจชัมเดย์จะมารบกัน มา
ไปไป ไป
เดี๋ยวระวังสะง่องรู้เรื่องอ่ะซกเล็กนะ
ไป อย่ามาซู้เหล่งเดี๋ยวสลิงแตกเดี๋ยวสลิงแตกสลิงแต
โจชัมเดย์
มานี่มานี่ไปไหนก็ไป
ก
น่ารำคาญจริง
โจชัมเดย์จะมารบ